สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ปฏิทินช่อง สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หน้าเดือนมีนาคมฮอตไม่ไหว พระเอกโป๊ปธนวรรธน์จัดเต็มตรงคอนเซปต์ Brightness Happiness and Friendship โดยควง สาม นางเอก โบเมลดา มิ้นท์ชาลิดา และน้ำตาลพิจักขณา มาแจกความสดใสขั้นสุด เห็นแล้วต้องขอใช้ inner แม่นายการะเกดกระซิบข้างหูพี่โป๊ปว่า damage แรงจริงๆนะคะคุณพี่ มีนาแล้วมีใจหรือยังคะ เดือนมีนาคมเดือนเกิดช่อง สาม สี่พระนางซุปตาร์มารวมตัวเขย่าหัวใจแฟนๆ โป๊ปธนวรรธน์โบเมลดา น้ำตาลพิจักขณาและมิ้นท์ชาลิดา ส่งความสุขถ่ายปฏิทินช่อง สาม ในธีม Brightness Happiness and Friendship ความสุขสดใสที่มาพร้อมกับมิตรภาพดีๆ ทั้ง สี่ คนมาในโทนสีสดใสต้อนรับซัมเมอร์ หนุ่มโป๊ปอยู่ในลุคชิลๆเสื้อครบทุกสี colorful สุด แจกยิ้มหล่อละลายใจทุกช็อต ประกบสาวมิ้นท์ที่เซ็กซี่โชว์กล้ามท้องสวยเต็มตา สาวโบมาในลุคชมพูหวานอมเปรี้ยวซุกซนเข้าทางโพสท่าไหลลื่น สาวน้ำตาลเขียวเหนียวซับสายแฟร์สายฟาดจิกกล้องตาแตก พอรวม group shot สี่คนยิ่งทวีคูณความสดใสและมิตรภาพใหม่ๆ แฟนๆเตรียมเปิดแอปสามพัทดาวน์โหลดปฏิทินออนไลน์ช่อง สาม แล้วล็อกวันฉลอง Happy Birthday ช่อง สาม กันไว้เลยค่ะ
จริงๆเราก็ถ่ายมาทุกแบบแล้วแหละ เพราะว่าก็อยู่ตั้งแต่แบบหลายปีมาแล้วเนาะเราก็ถ่ายมาทั้งถ่ายกับเพื่อนผู้ชายรุ่นน้องหรือว่าผู้หญิงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกไม่รู้สึกแบบแปลกใจอะไรครับ ต้องถามน้องๆดีกว่าว่ารู้สึกยังไงบ้างอะไร
ดีใจมากเลยได้ร่วมงานกับพี่โป๊ปกับน้องโบ
ตานี่แบบว่า
เราเล่นเราเล่นพวกเรามาในธีมสีสันกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ลองถ่ายหลาย ๆ รูปแบบ ลองแบบ fierce fierce หน่อย ลองแบบสนุกสนานสดใสอะไรเงี้ยค่ะ ก็สนุกดีใจมากที่ได้แบบมาถ่ายปฏิทินในปีนี้
ชุดมิ้นท์นี่สีเนาะสีแบบว่าเด่นมากในภาพ
สี แหม แล้วตัวเองล่ะ
ชมพูเชียร์ก็
ก็เป็นธีมแบบสนุกสนานค่ะถ่ายไปก็แบบแซวกันไป เวลาเราถ่ายรวมกันมันจะยากเพราะว่าเดี๋ยวคนก็เออเออเอออะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ บอกให้ยิ้มก็แน่นิ่งไม่ยอ่มอ่านไลน์กรุ๊ปมีคนเดียว
ใช พอเรายิ้มมีคนหน้านิ่ง มีคนหน้านิ่งเรายิ้มอะไรอย่างเงี้ยสนุกสนานดีค่ะ
ใช่ อ่ะคนที่ไม่อ่านไลน์กรุ๊ป
พูดมาสิ พูดมา
หมายถึงเขายิ้มนี่หน้านิ่งไม่ยอมอ่านไลน์
กำลังจะยิ้มไง ผู้พี่เขาไวกว่าเพราะเขาเคยมาถ่ายกันแล้ว รอแบบปีที่สองก็จะช้านิดนึง
เขาว่าตาลแก่อะ
อ่าหรอ แต่หนูมีโอกาสได้ไปขอลายเซ็นพี่โป๊ปอยู่นะ
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ สนุกสนานสดใส
ค่ะ
brightness happiness and friendship ค่ะ
ก็ฝากปฏิทินช่องสามด้วยนะครับเดือนมีนาคมของพวกเราสี่คนนะครับ